โยรัชดา ศูนย์รวมรถใช้แล้วคุณภาพดี การันตีด้วยยอดขาย และฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น รายที่เชื่อมั่น ไว้วางใจในสินค้าและบริการรถใช้แล้วสภาพดี
ที่โยรัชดาของเรานะครับก็ยังรับประกันคุณภาพรถนะครับก็คือว่ารถทุกคันของเราเนี่ยจะขายรถไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนเลยครับเป็นรถที่สวยเลยนะครับเรารับประกันให้ลูกค้าหมดถ้าลูกค้าสืบทราบมาห่างว่ารถซื้อจากเราไปมีชนหนักเรายินดีรับซื้อคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถชนหนักรถคว่ำนะครับรถตัดต่อตัวถังนะครับรถน้ำท่วมนะครับรถรถไฟไหม้รวมกระทั่งรถที่โอนไม่ได้นะครับเรายินดีซื้อคืนหมดทุกกรณีนะครับ
ที่โยรัชดา เรามีทีมตรวจสอบสภาพรถที่เต็มเปี่ยมด้วยประสบการณ์ มีมาตรฐานสากล เรามีทีมตรวจเช็คสภาพรถทุกคันด้วยระบบการเช็คมากกว่า หกสิบ จุดที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน และมีการออกใบรับรอง Certified by โยรัชดา เพื่อรับประกันความมั่นใจให้แก่ลูกค้า นอกจากนี้ โยรัชดายังได้เข้าร่วมโครงการความร่วมมือเพื่อยกระดับคุณภาพรถใช้แล้วให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เสมือนคุณคือลูกค้ารถมือใหม่ที่ได้รับการบริการและการันตีคุณภาพเทียบเท่ารถมือใหม่
และรถที่โยรัชดานะครับเรามีรถให้ท่านเลือกกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับทุกขนาดทุก section เรามีทุกขนาดให้ท่านเลือกนะครับเรามุ่งเน้นคุณภาพเพื่อผู้บริโภคจริงๆนะครับ
จากประสบการณ์ในวงการธุรกิจรถใช้แล้วสภาพดีมากกว่า ยี่สิบ ปี โยรัชดา มุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดรถใช้แล้วสภาพดี โดยการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ทั้งบริการก่อนและหลังการขาย ทำให้โยรัชดามียอดขายที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี และมีลูกค้าจากหลากหลายอาชีพเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งตัวการันตีความสำเร็จของโยรัชดา คือการได้รับเชิญจากองค์กร รายการโทรทัศน์รายการต่างๆ เพื่อบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อรถใช้แล้วสภาพดี นอกจากการบริการที่เป็นเลิศ และมีทีมขายที่เป็นมืออาชีพ ที่จะคอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการซื้อรถที่โยรัชดา เราเป็นที่แรกและที่เดียวที่กล้าการันตีว่าการจัดไฟแนนซ์ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม วัน และรู้ผลรวดเร็วที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีไฟแนนซ์พันธมิตรมากกว่า สิบ บริษัทชั้นนำให้เลือกใช้บริการ
ถ้าเกิดมาซื้อรถที่เต็นท์โยรัชดานะครับบางคนก็กลัวว่าเออจะจัดไม่ผ่านอะไรไม่ผ่านเคยมีปัญหาเรื่องแบ็คลิสต์นะครับเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับเรายินดีช่วยท่านให้ผ่านได้นะครับที่โยรัชดานะครับเรามีรถตั้งแต่รถใช้แล้วหนึ่งเดือนยันไปถึงรถสามปีสี่ปีห้าปีให้กับผู้บริโภคทุกท่านเลยนะครับผู้บริโภคที่ต้องการหารถสไตล์ใหม่ๆนะครับและสวยๆเชิญมาที่โยรัชดาเลยนะครับผม
ที่โยรัชดา เรามีรถยนต์ให้คุณเลือกใช้อย่างจุใจ ทั้งรถยนต์ขนาดเล็ก ขนาดกลาง รถหรูระดับพรีเมียม และรถเพื่อการพาณิชย์อื่น ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม ด้านการตลาด เราได้จัดทำ Facebook Fanpage เพื่อให้ลูกค้าได้ติดตามข่าวสารรถเข้ามาใหม่ การขอรับคำปรึกษา ค้นหาข้อมูลรถก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อ โยรัชดา เรายังคงมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาสินค้าและการบริการให้ดียิ่งขึ้น เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าภายใต้แนวคิด การบริการที่เป็นเลิศ คือหัวใจหลักของโยรัชดา
ขอบคุณลูกค้านะครับที่เลือกใช้บริการกับทางโยรัชดานะครับ เราจะพัฒนาองค์กรเราและคุณภาพรถให้ดียิ่งขึ้นสืบต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
โยรัชดาดีที่สุดครับ ยังไงก็ต้องลองพิสูจน์กันเอาเองนะครับ แต่สำหรับพี่เอพี่โยรัชดาดีที่สุด